ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ โลกนี้มีแต่คนบ้า สิ่งที่ทำให้ลามก ตอนที่ 4 ธรรมบรรยายจากพระธรรมโกษาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ แสดงในวันมาฆบูชา ณ สวนโมกขพลารามชัยยา วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2513 พุทธภาษิตเพื่อพิชิตความโลภเกินไปแล้วลามก ทีนี้เราก็มาถึงคำสั่งสอนที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆนานาอันเกี่ยวกับข้อนี้ ขอท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจฟังให้ดีอีกครั้งหนึ่งเถิด ซึ่งอาตมาจะได้ประมวลคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมาพอเป็นเครื่องศึกษา เป็นความรู้สำหรับการศึกษาและการปฏิบัติสืบไป เพื่อจะแก้ไขเสียซึ่งความเป็นคนโลภเกินไปแล้วลามก เป็นคนไม่ควรจะลืมตน พระพุทธเจ้าท่านตรัส อัตตานัง นาติวัตเตยะ เป็นคนไม่ควรจะลืมตน ฟังให้ดีๆว่าเป็นคนไม่ควรจะลืมตน ถ้าลืมตนก็ไม่ใช่คนนั่นเอง ถ้าใครจะเป็นคนคือเป็นมนุษย์แล้วต้องไม่ลืมตน ลืมตนหมายความว่าลืมไปว่าเราเป็นมนุษย์ แล้วก็ไปทำอย่างสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้เรียกว่าลืมตน สัตว์เดรัจฉานนั้นไม่มีสติปัญญาความรู้ความรับผิดชอบชั่วดีอย่างไร เอาแต่ได้กินก็แล้วกัน เขามีคำกล่าวไว้ว่า อาหารนิทธา พยะเมถุนัญจะ การแสวงหาอาหารกินอาหารก็ดี การแสวงหาความสุขจากการนอนก็ดี การขี้ขลาดวิ่งหนีอันตรายก็ดี การประกอบเมถุนธรรมระหว่างเพศก็ดี สามัญญะเมตัปปสุภินรานัง ทั้งสี่อย่างนี้มีได้เสมอกัน แม้ในหมู่คนกับสัตว์เดรัจฉาน ธัมโมหิเตสังอธิโกวิเสโส ธรรมเท่านั้นที่ทำให้คนผิดแผกแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ธัมเมนะหีนาปสุภิสมานา เมื่อปราศจากธรรมเสียแล้ว คนกับสัตว์เดรัจฉานก็เท่ากัน นี้คือข้อที่ต้องไม่ลืมตน ถ้าลืมตนแล้วคนก็จะเท่ากับสัตว์เดรัจฉาน ติเตียนตนได้เพราะเหตุใดไม่ควรกระทำซึ่งสิ่งนั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ยะทัตตะคารหี ตะทะกุปพะมาโน แปลว่าติเตียนตนได้เพราะเหตุใดไม่ควรกระทำซึ่งสิ่งนั้น การที่คนไม่ลืมตนนั้นก็คือมันนึกได้อยู่เสมอว่าตัวเราเองติเตียนเราเองได้เพราะข้อใด เราอย่าทำข้อนั้นเลย อย่าทำสิ่งนั้นเลย คนเดี๋ยวนี้เหยียบรู้ รู้อยู่ว่านี้ไม่ดี นี้เป็นความชั่ว แต่ก็พ่ายแพ้แก่อำนาจของกิเลส ก็เหยียบความรู้ คือเหยียบธรรมะไปทำความชั่วทั้งที่รู้อยู่ว่านี้มันเป็นความชั่ว ตนทำเข้าแล้วก็รังเกียจตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้ารังเกียจตนเองได้ด้วยเหตุใดแล้ว อย่าได้ทำสิ่งนั้นเลย ถ้าพวกเราจะถือหลักอย่างนี้ไว้แล้ว โลกนี้ก็จะกลายเป็นโลกของพระอริยเจ้าไปทันที เดี๋ยวนี้มันเห็นแก่ได้นิดเดียวเท่านั้น ก็ไปทำสิ่งที่ตนเองก็รังเกียจตนเองได้ ไม่ควรทำบาปเพราะปากท้อง จึงมีพระบาลีสืบต่อเกี่ยวกับข้อนี้ว่า นะคาสะเหตุปิกะเรยะปาปัง แปลว่าไม่ควรทำบาปเพราะปากและท้อง ไม่ควรทำบาปเพราะปากและท้อง ฟังดูให้ดีๆว่า คนเราไปทำบาปเพราะปากและท้องนั้นไม่ควรกระทำ เดี๋ยวนี้ทำบาปเพราะเห็นแก่ปากและท้อง ปากและท้องนี้มีความหมายกว้าง หมายถึงความสุขสนุกสนาน อร็ดอร่อยทางเนื้อทางหนัง ทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ไปทั้งหมดเลย แต่ความหมายสั้นๆก็คือว่ากามารมณ์ จึงได้ความชัดลงไปว่าไม่ควรทำบาปเพราะเห็นแก่กามารมณ์ หรือแม้ที่สุดแต่เห็นแก่การกิน เห็นแก่ปากแก่ท้องก็อย่าได้ทำบาปเลย ทำแต่กำไรที่ไม่เป็นการเบียดเบียนใคร มีพระบาลีที่น่าสนใจอย่างยิ่งสืบต่อไปว่า ผาติงกยิราอวิเหทยังปรัง จงทำแต่กำไรที่ไม่เป็นการเบียดเบียนใคร จงหาแต่กำไรที่ไม่เป็นการเบียดเบียนใคร ข้อนี้หมายความว่าท่านไม่ได้สอนให้หยุดค้าขายหรือหยุดทำกำไร ท่านอนุญาตให้ทำกำไร แต่ให้ทำชนิดที่ไม่เบียดเบียนใคร ถ้าไปทำชนิดที่เบียดเบียนใครแล้ว ท่านถือว่าเป็นการขาดทุน เช่นไปปล้นไปโกงเข้ามาได้สักหมื่น สักแสน สักล้าน อย่างนี้พวกโจรก็คิดว่าเราได้กำไร แต่พระอริยเจ้าท่านถือว่าเป็นการขาดทุนยิ่งกว่าล้มละลาย เพราะเป็นการทำชั่ว ทำให้หมดความหมายของความเป็นมนุษย์ การสูญเสียเช่นนี้เป็นการสูญเสียมากกว่าได้มาซึ่งเงินนั้น โภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนโง่เสมอไป ดังนั้นท่านจึงสอนให้ทำกำไรแต่ต้องเป็นชนิดที่ไม่เบียดเบียนใคร ขืนแสวงหากำไรชนิดที่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นการฆ่าตัวเอง ดังพระพุทธภาษิตว่า หนันติโภคาทุมเมทัง โภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนโง่เสมอไป ฟังดูให้ดีๆว่าโภคทรัพย์ที่ได้มาที่น่ารักที่น่าพอใจนั้นย่อมฆ่าคนโง่เสมอไป แต่คนโง่ก็คิดว่าเราร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ เพราะเหตุฉะนั้นแหละจะต้องระมัดระวังให้ดี อย่าทำเล่นๆกับกิเลสตัณหาหรือความประมาท จะต้องทำให้พอเหมาะพอดีให้ถูกต้องตามวิถีทางของธรรมะ และอย่าได้คิดว่าการทำบาปทำชั่วนี้จะมีทางรอดตัวไปจากบาป ที่ลับเพื่อทำความชั่วไม่มีในโลก ท่านตรัสไว้ว่า นัตถิโลเกระโหนามะ ปาปกัมมัง ปกุปพโต ที่ลับเพื่อทำความชั่วนั้นไม่มีในโลกนี้ อธิบายว่าคนทำความชั่วแล้วจะพ้นไปจากผลของความชั่วนั้น ไม่มีในโลกนี้ ที่ที่คนทำความชั่วแล้วจะไม่ต้องรับผลของความชั่วนั้น หาไม่ได้ในโลกนี้ ไม่ได้รับเดี๋ยวนี้ก็ต้องได้รับในวันหน้าเป็นแน่นอน เพราะไม่มีเครื่องต้านทานที่จะทำให้คนชั่วไม่ต้องได้รับผลแห่งความชั่ว เมื่อเรามารู้สึกว่าที่ลับสำหรับทำความชั่วไม่มีแล้ว ก็จะได้เกิดความกลัวไม่กล้าทำความชั่ว พุทธภาษิตพิชิตความชั่ว สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสถึงมูลเหตุที่จะทำให้คนไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวงไว้ เป็นข้อสรุปสุดท้ายว่า สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ แปลว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เดี๋ยวนี้เรายึดมั่นถือมั่นไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ที่น่ารักก็ยึดมั่นถือมั่นด้วยความรัก ที่น่าโกรธก็ยึดมั่นถือมั่นด้วยความโกรธ ที่น่าเกลียดก็ยึดมั่นถือมั่นด้วยความเกลียด ที่น่ากลัวก็ยึดมั่นถือมั่นด้วยความกลัว จึงไม่มีความสงบสุขเลย จะต้องมีสติปัญญารู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในลักษณะที่เป็นของเป็นอยู่ หรือเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นตัวตนหรือของตน หรือเดือดจัดขึ้นมาถึงกับเป็นตัวกูหรือของกู ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกู เดี๋ยวนี้โลกนี้กำลังเดือดร้อนอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าตัวกูว่าของกูด้วยกันทั้งนั้น ยึดมั่นว่าตัวกูแล้วมันก็ไม่ยอมใคร มันก็รักษาหน้ารักษาตา ยกหูชูหางไว้ไม่ยอมลดลง มันจึงยอมกันไม่ได้ มันตกลงเรื่องสันติภาพกันไม่ได้ ก็เพราะว่าแต่ละฝ่ายมีความยึดมั่นเรื่องตัวกู จึงทะเลาะวิวาทกันถึงกับฆ่ากันตาย โดยที่รู้อยู่ว่าที่แท้ก็ไม่ควรกระทำ แต่มันกลัวจะเสียหน้าเสียตา กลัวจะเสียเกียรติของตัวกู มันจึงยอมกระทำความชั่วและวินาศลงไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย อย่างนี้เรียกว่ายึดมั่นในทางที่เป็นตัวกู อีกทางหนึ่งก็ยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นของกู นี้คือโจรที่ปล้นธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นของธรรมชาติ แต่คนยึดมั่นถือมั่นชนิดนี้มันปล้นเอาของธรรมชาติมาเป็นของกู ธรรมชาติจึงตบหน้าให้ คือทำให้คนนี้มีความทุกข์นอนไม่หลับ ไม่รู้จักความสงบสุขเสียเลย ฉะนั้นจึงอย่าได้เป็นโจรปล้นธรรมชาติซึ่งหน้าเอามาเป็นของกู ธรรมะหรือธรรมชาตินั้นจะตบหน้าให้ จะลงโทษให้ สิ่งที่สำคัญที่พุทธบริษัทพึงเข้าใจ พวกที่ถือพระเจ้าเป็นใหญ่เป็นหลัก เขาก็ไม่กล้าคิดว่าสิ่งใดเป็นของตัวกู เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของพระเจ้า แม้แต่ชีวิตของเรานี้ก็ยังเป็นของพระเจ้า แล้วจะเอาส่วนไหนมาเป็นตัวกูหรือของกู ถ้านับถือพระเจ้าจริงก็ต้องเชื่อตามที่พระเจ้าว่าทุกสิ่งเป็นของพระเจ้า แม้แต่ชีวิตของคนทุกคนก็เป็นของพระเจ้า แล้วเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติบุตรภรรยา อันไหนจะมาเป็นของตัวกู ในศาสนาคริสเตียนแท้ๆ ในคัมภีร์ไบเบิลแท้ๆ เขายังมีสอนว่า มีภรรยาก็จงให้เป็นเหมือนกับไม่มีภรรยา มีทรัพย์สมบัติก็จงเป็นให้เหมือนกับไม่มีทรัพย์สมบัติ มีความทุกข์ก็จงเป็นเหมือนกับไม่มีความทุกข์ มีความสุขก็จงเป็นเหมือนกับไม่มีความสุข ซื้อของที่ตลาดแล้วอย่าได้เอาอะไรมา นี่แหละพุทธบริษัททุกคนจะต้องฟังให้ดี จะต้องเข้าใจไว้ มิฉะนั้นแล้วจะเสียเกียรติของความเป็นพุทธบริษัท เพราะว่าพวกคริสเตียนที่ปฏิบัติได้อย่างนั้น กลับเป็นพุทธบริษัทกว่าพวกพุทธบริษัทที่พูดแต่ปาก คือยึดมั่นถือมั่นนี้ไว้เป็นของกูอยู่เสมอไป คำกล่าวประโยคนั้นที่ว่าซื้อของที่ตลาดแล้วอย่าเอาอะไรมานั้น หมายความว่าคริสเตียนที่ดีย่อมมีความเชื่อ มีความแน่ใจว่าทุกสิ่งเป็นของพระเจ้า แม้ว่าเราจะใช้เงินนี้ซื้อเอามาจากตลาด มันก็ยังเป็นของพระเจ้าอยู่นั่นเอง เป็นของพระเจ้าอยู่ตามเดิม เราซื้อแล้วหิ้วมาบ้าน มากินมาใช้ มันก็ยังเป็นของพระเจ้าอยู่นั่นเอง ไม่กล้ามีความคิดว่านี้เป็นของเรา นั่นแหละจึงกล่าวว่าซื้อของที่ตลาดแล้ว ไม่ได้เอาอะไรมาเป็นของกู คงเป็นของพระเจ้าอยู่ตามเดิมดังนี้ มีทรัพย์สมบัติก็เป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา มีบุตรภรรยาสามีก็เป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา มีสุขมีทุกข์ก็เป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา ถ้าใครรู้สึกอย่างนี้ย่อมไม่มีทางที่จะเกิดความโลภความโกรธความหลง ไม่มีทางที่จะเห็นแก่ตัว มีแต่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้า ว่าให้ทำอย่างไรกับบุตรภรรยาสามี ทรัพย์สมบัติข้าวของเหล่านั้น แล้วก็ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นแก่ฝ่ายใดๆเลย นี่แหละคือคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ เป็นคำสรุปสุดท้ายว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกู ถ้าพวกนายทุนก็ตาม พวกกรรมกรก็ตาม มีความรู้ในข้อนี้แล้ว มันก็จะหมดความเป็นนายทุน หมดความเป็นกรรมกร แต่จะเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีต่อกันและกัน ไม่มีสงครามระหว่างนายทุนกับกรรมกรอีกต่อไปดังนี้ เพื่อแผ่เพื่อประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ ในที่สุดก็ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดนอกจากกล่าวถึงพระพุทธภาษิตที่มีอยู่ว่า จาคะมนุพรูเหยยัง จงพอกพูนการบริจาค คือว่าเพื่อแผ่ออกไป เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ทุกคน เหมือนกับว่าเป็นคนคนเดียวกัน อย่าได้คิดว่ามีตัวกู มีของกู มีสู มีแก่ ให้ถือว่าสัตว์ทั้งหลายนี้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน มีปัญหาอย่างเดียวกัน มีหัวอกอย่างเดียวกัน มีศัตรูร่วมกันคือกิเลส ศัตรูอื่นไม่มีนอกจากกิเลส เราต้องร่วมมือกันในการที่จะกำจัดกิเลสเสีย แล้วทุกคนในโลกก็จะมีความสุข เพราะการเข้าถึงพระเจ้าหรือการเข้าถึงพระธรรม มีจิตใจสะอาด สว่าง สงบ ดังนี้ ทีนี้ต่อไปอีกก็จะได้พูดกันถึงเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างนี้ ข้อนี้จะถือเอาตามพระพุทธภาษิตในคัมภีร์มัชฌิมนิกายก็ได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า นะมิยมานัง ทะนะมันเวติ กินจิ แปลว่าเมื่อคุณตายทรัพย์สักนิดหนึ่งก็ไม่ตามคุณไป ฟังดูให้ดีว่าเมื่อคุณตายทรัพย์สักนิดหนึ่งก็ไม่ตามคุณไป นี้อธิบายว่าแล้วทำไมคุณจะมามัวโง่เป็นทาสของทรัพย์ ทำความชั่วเพราะเห็นแก่ทรัพย์ ทำบาปเพราะเห็นแก่ทรัพย์ มีความโลภในทรัพย์เกินไปจนลามก อย่าลืมว่าอติโลโภหิปาปโก เพราะว่าความโลภเกินไปนั้นลามก มีพระพุทธภาษิตในทีฆนิกายว่า อัตถาจะทลิทธาจะสัพเพ มัตปรายนา แปลว่า ทั้งมั่งมี ทั้งยากจน ล้วนแต่จะต้องตายกันทุกคน นี้หมายความว่า ความมั่งมีก็ไม่ช่วยให้คนไม่ต้องตาย ความยากจนก็ไม่ได้ป้องกันไม่ให้คนจะต้องตาย ทั้งคนมีและคนจนมันก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ถ้าพวกนายทุนและกรรมกรจะมานึกถึงข้อนี้กันบ้างแล้ว ก็จะหยุดรบกันทันที เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีศัตรูร่วมกันคือความตาย ทุกคนจะว่างจากศาสนาไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่หันหน้ามาหาศาสนาของตนของตนเสียเลย เตลิดเปิดเปิงออกไปนอกศาสนา จนถือการได้เป็นศาสนา ถือการได้กินได้เล่น ตามใจตัวเป็นศาสนา คนใดที่พูดว่าตนไม่มีศาสนานั้นเป็นคนโกหก เพราะว่าทุกคนมีสิ่งที่ตนคิดว่าดีที่สุดนั่นแหละเป็นศาสนา พวกฝรั่งหนุ่มๆที่มาที่นี่มาคุยอวดว่าตนไม่มีศาสนา อาตมาคิดว่าเขาเป็นคนโกหก เขาชอบอย่างไรสิ่งนั้นเป็นศาสนาของเขา ถ้าเขาชอบเงินเขาก็มีเงินเป็นศาสนา ถ้าเขาชอบเพศตรงกันข้าม เขาก็มีเพศตรงกันข้ามเป็นศาสนา ทุกคนจะว่างจากศาสนาไม่ได้ ที่เขาพูดว่าไม่มีศาสนานั้นจึงไม่จริง ถ้าเขาทิ้งศาสนาคริสเตียนเสีย เขาก็มาถือศาสนาเงิน ศาสนาทอง ศาสนากินเล่นสนุกสนาน อร็ดอร่อยตามปากตามท้อง เรียกว่ามีวัตถุนิยมนั้นเป็นศาสนา เดี๋ยวนี้เรามาคิดกันดูให้ดีจนเห็นว่าทุกคนต้องมีหลักมีเกณฑ์ในทางศาสนา เพื่อประพฤติปฏิบัติเพื่อตนจะได้รอดด้วยกันทั้งนั้น คนชั่วไปนรก คนดีไปสวรรค์ เหตุผลที่จะต้องนึกต่อไปว่ามีพระพุทธภาษิตว่า อสันโตนิริยังยันติ สันโตสักขปรายนา คนไม่ดีหรือคนชั่วนั้นต้องไปนรก คนดีนั้นมีสุคติสวรรค์เป็นที่ไป ท่านต้องมองให้เห็นเป็นของคู่ว่าคนชั่วไปนรก คนดีไปสวรรค์ ทีนี้ก็มาตั้งปัญหาว่าพวกนายทุนและกรรมกรสองพวกนี้จะไปไหน มันรบกันเป็นวรรคเป็นเวรไม่มีที่สิ้นสุด มันต้องการจะไปไหน คนดีไปสวรรค์ คนชั่วไปนรก คนที่กำลังรบกันอยู่ทุกวันนี้จะไปไหน ข้อนี้พระเยซูตรัสไว้เป็นอย่างดีว่าการที่จะชวนนายทุนคนมั่งมีไปสวรรค์นั้น ยากกว่าการจูงอูฐลอดรูเข็ม พระเยซูบอกว่าการจูงอูฐลอดรูเข็มง่ายกว่าการชักชวนพวกนายทุนไปสวรรค์ เพราะเหตุฉะนี้แหละ พวกนายทุนจึงไม่ชอบพระเยซู ไม่ชอบศาสนาคริสเตียน ซึ่งพระเยซูเป็นผู้ประดิษฐานขึ้น ในที่สุดเขาจะไปไหน ท่านทั้งหลายก็คิดได้เอง อาตมาไม่ต้องกล่าว เหตุผลอย่างนี้มันเป็นเหตุผลทางศาสนา ถ้าคนไม่เชื่อมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เราจะได้พิจารณากันต่อไปตามวิถีทางของพวกพุทธบริษัท คือสรุปใจความแล้วว่า ถ้าคนเราไปหลงไหลในอายตนะ ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ จนเป็นเหยื่อของกิเลสตัณหาแล้ว ก็ต้องไปนรก และตกนรกที่นี่ทันทีและเดี๋ยวนี้ นรกหมายถึงความร้อนใจ ผู้ใดมีความร้อนใจที่ไหนเมื่อไร ผู้นั้นตกนรกที่นั่นและเมื่อนั้น ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว นรกที่ร้ายแรงที่สุดก็คือความแผดเผาในจิตใจ ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกูนั่นเอง ถอนความยึดมั่นถือมั่นเสียได้เป็นทางรอดจากการบีบคั้นของสิ่งที่เรียกว่ามาร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้ใดเห็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ โดยอาการว่านั่นไม่ใช่ตัวกู นั่นไม่ใช่ของกูแล้ว เขาย่อมหมดความกำหนัดในอารมณ์ทั้งหลายในโลกนี้ คนที่หมดความกำหนัดแล้วเช่นนี้ ปลอดภัยแล้วเช่นนี้ พ้นจากเครื่องผูกพันทั้งปวงแล้วเช่นนี้ ต่อให้พญามารและเสนามารเที่ยวตามหาเขาทุกแห่งหนก็ไม่พบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้พวกมารและเสนามารเที่ยวติดตามหาคนชนิดนี้อยู่ทุกแห่งหน ก็ไม่พบคนชนิดนี้ คือหาไม่พบคนที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูนั่นเอง ถ้าท่านทั้งหลายผู้ใดกลัวต่อพญามารแล้วจงมีเครื่องป้องกันตัวด้วยความถอนความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกูนี้เสียเถิด สิ่งที่น่านึกน่าศึกษาน่าสนใจไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้นี่แหละคือทางรอดจากการบีบคั้นของสิ่งที่เรียกว่ามาร มีพระพุทธภาษิตที่น่าสนใจที่ตอบโต้กับพญามารอีกข้อหนึ่งว่า พญามารนั้นมาท้าทายพระพุทธเจ้าว่า บ่วงสำหรับคล้องใจสัตว์ของเรามีอยู่ว่อนไปในอากาศ เราจะใช้บ่วงเหล่านี้คล้องใจท่าน สมณะเอ่ย เจ้าไม่พ้นมือเราไปได้ดอก พญามารว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสตอบว่า มารเอ๋ย รูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะ บรรดาที่น่ารื่นรมใจเหล่าใด มีอยู่ในโลก ความพอใจของเราในสิ่งเหล่านี้สูญสิ้นแล้ว มารเอ๋ย แกต่างหากที่ถูกเราฆ่าตายแล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็แปลว่าไม่เคยสนใจในเรื่องชนิดนี้ ถ้าเป็นพุทธบริษัทที่เคยสนใจในเรื่องชนิดนี้ก็จะเข้าใจได้ทันทีว่า พระพุทธเจ้าท่านได้ฆ่ามารแล้วอย่างไร มารมาอวดดีว่าเขามีบ่วงสำหรับคล้องใจสัตว์อยู่เต็มไปทั้งอากาศ ลอยว่อนอยู่ในอากาศ ไม่มีใครพ้นมือของเขาไปได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ฉันนี่แหละเป็นผู้ที่ไม่มีความพอใจอะไรในรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะที่เป็นบ่วงของแก ดังนั้นแกนั่นแหละถูกฉันฆ่าตายแล้วตั้งแต่ทีแรก หมายความว่าพระพุทธเจ้าได้กำจัดมารหรือทำลายให้มารหมดความเป็นมารไปเสียแล้วตั้งแต่ทีแรกดังนี้ มารได้ท้าทายพระพุทธเจ้าอีกอย่างหนึ่งว่า พวกมนุษย์กล่าวกันซึ่งสิ่งใดว่าเป็นของกู หรือกล่าวว่าตัวกู ถ้าจิตของท่านยังคล้องอยู่ในสิ่งนั้นแล้ว สมณะเอ๋ย เจ้าไม่พ้นมือของเราไปได้ดอก พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า คนเขากล่าวสิ่งใดกันว่าของกู เราไม่ได้กล่าวสิ่งนั้นว่าของกู คนใดที่เป็นคนกล่าว เราก็ไม่ได้กล่าว ว่านั่นมันเป็นตัวกู มารเอ๋ย เจ้าจงรู้จักเราว่าเราเป็นคนอย่างนี้ แม้แต่ร่องรอยของเราเจ้าก็จักมองไม่เห็น พระพุทธเจ้าตรัสท้าทายแก่มารว่า ลู่ทางหรือร่องรอยของพระพุทธเจ้านั้น พวกมารมองไม่เห็นดอก ไม่ต้องพูดถึงการที่มารจะติดตามล้างผลาญพระพุทธเจ้า เพราะมารไม่รู้จักหนทาง ไม่รู้จักร่องรอยของพระพุทธเจ้าผู้หมดเสียแล้วซึ่งความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู แล้วมารจะฆ่าพระพุทธเจ้าได้อย่างไร จะเอาบ่วงคล้องพระพุทธเจ้าได้อย่างไร โลภเกินไปจึงยื่นคอไปในบ่วงของมาร ปัญหามันเหลืออยู่แต่พวกเราที่นี่ มีอะไรอะไรก็พร้อมอยู่เสมอไป ที่จะยื่นคอเข้าไปในบ่วงของพญามาร เพราะเหตุว่า อติโลโภหิปาปโก ความโลภเกินไปนั้นลามก เพราะว่าเรามีความโลภเกินไป จึงได้ยื่นคอเข้าไปในบ่วงของมาร นั่นแหละคือความลามกของความโลภที่มากเกินไป ความโลภนี้เป็นอันตรายแห่งธรรมะทั้งหลาย และถ้ามีความโลภมากเกินไปแล้วย่อมเป็นของลามก คือสูญเสียความเป็นมนุษย์ สูญเสียความเป็นพุทธบริษัท เกิดมาทั้งทีไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าลามก พุทธวิธีที่เป็นไปเพื่อกำจัดเสียซึ่งความโลภ มนุษย์ตกเป็นเหยื่อของความโลภ มีความโลภเกินไป เพราะว่าไม่คำนึงถึงคำสอน ดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ในวันมาฆปุณณมี คือวันเช่นนี้ ที่เป็นวันประชุมแห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย จำนวน 1,250 องค์ เป็นการประดิษฐานคณะสงฆ์ลงไปอย่างมั่นคงในโลกนี้ ข้อนั้นได้แก่คำสอนที่ล้วนแต่จะเป็นไปเพื่อจะกำจัดเสียซึ่งความโลภ ดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง เว้นเสียจากการทำชั่วทั้งปวงได้ ก็เพราะไม่มีความโลภ ทำกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อมได้ ก็เพราะไม่มีความโลภ ชำระจิตของตนให้ขาวผ่องได้ ก็เพราะว่าชำระความโลภให้พ้นออกไปจากจิตใจของตนได้ ไม่เป็นผู้ว่าร้าย กล่าวร้ายต่อใครอีกต่อไป ก็เพราะว่าเอาชนะความโลภในใจของตนเสียได้ เป็นคนสำรวมระวังรักษาระเบียบวินัยไว้ได้อย่างดีอย่างถูกต้อง ก็เพราะว่าความโลภไม่ครอบงำ เป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค เอาแต่เพียงว่ากินอยู่พอดีดังนี้ได้ ก็เพราะควบคุมความโลภได้ ช่องเสพเสนาสนะอันสงัด รู้สึกเป็นสุข เพราะอยู่ในความสงัดนี้ก็เพราะความโลภไม่ครอบงำ เป็นผู้ฝึกฝนในการทำจิตให้เป็นจิตที่สูงยิ่ง ได้ด้วยการพ้นไปจากความโลภนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราจะระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้ใดปฏิบัติแล้วโดยลักษณะอย่างนี้ เป็นผู้ชนะมารแล้ว พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายแล้ว จงนำมาเป็นอนุสรณ์อยู่ในจิตใจตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันมาฆบูชาเช่นวันนี้ ด้วยกันจงทุกคนเถิด การทำมาฆบูชาของเราก็จักเป็นการได้ที่ดี เป็นการกระทำที่ถูกต้องสมกับที่เป็นพุทธบริษัท ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ จบแล้วสำหรับหนังสือโลกนี้มีแต่คนบ้า พระธรรมคำสอนจากหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฟังกันจนมาถึงตอนนี้ สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องคำสอนฮวงโป แปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุเช่นกัน กลับมาติดตามรับฟังชีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ